เมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยมาตรการการค้าสินค้าหรือบริการที่ไม่ได้ถูกต้องตามหลักของ อี เอส จี มีอยู่แค่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฉบับ ทุกวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันกระโดดไปเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าฉบับ เติบโตทางด้านการกีดกันในมุมของกฎหมายปีละถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยเองยังมีสินค้าที่เป็นสินค้าส่งออก มีสัดส่วนของความเขียวหรือความกรีนอยู่ต่ำกว่าประเทศคู่แข่ง ประเทศคู่แข่งบางประเทศมีสัดส่วนของสินค้าที่เป็น อี เอส จี หรือว่าสีเขียวเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยยังมีไม่ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไม EXIM Bank เนี่ยถึงต้องลุกขึ้นมาในการที่จะช่วยผู้ประกอบการไทยให้สามารถเปลี่ยนผ่านธุรกิจของตัวเองไปสู่โลกที่สีเขียวกว่าได้มากขึ้น ย้อนกลับไป สี่ ปีที่แล้วเนี่ยมาตรการในการกีดกันการค้าที่เป็นสินค้าหรือบริการที่ไม่ได้ถูกต้องตามหลักของ อี เอส จี มีอยู่แค่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฉบับ ทุกวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันกระโดดไปเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าฉบับละ คือเติบโตทางด้านการกีดกันในมุมของกฎหมายหรือว่า non-tariff barrier เนี่ยปีละถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีกฎหมายออกมามากมายมหาศาลจาก ห้า ตลาดหลักของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาก็จะประกาศใช้ในปีหน้าละนะครับ อินเดีย จีน ญี่ปุ่นนะครับ หรือว่ายุโรปที่มี อี ยู ดี อาร์ หรือว่ามี ซี แบม ประเทศไทยเองเนี่ยยังมีสินค้าที่เป็นสินค้าส่งออกเนี่ยมีสัดส่วนของความเขียวหรือความกรีนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าประเทศคู่แข่ง ประเทศคู่แข่งบางประเทศเนี่ยมีสัดส่วนของสินค้าที่เป็น อี เอส จี หรือว่าสีเขียวเนี่ยเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยยังมีไม่ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้แบงก์รัฐอย่าง EXIM Bank เนี่ยถึงต้องลุกขึ้นมาในการที่จะช่วยผู้ประกอบการไทยให้สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านธุรกิจของตัวเองไปสู่โลกที่สีเขียวกว่าได้มากขึ้น เราพูดถึงคำว่าเขียวเนี่ยในมุมของ Carbon Footprint เนี่ยมันมีทั้งหมด สาม ระยะนะครับ ก็คือมีทั้ง scope หนึ่ง scope หนึ่งหมายถึงตัวเราเองเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตหรือว่าวิธีการให้บริการเนี่ยให้มันตรงตามสิ่งที่มันเป็น requirement ของการ go green หรือว่ารักโลก รักสิ่งแวดล้อม รักชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมของ scope หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าทุกคนที่มี passion ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็กเนี่ยทำได้ไม่ยาก scope สองคือซื้อไฟสะอาด หรือว่าใช้พลังงานสะอาด ก็อย่างที่พวกเราเห็นกันตอนนี้ก็คือติด solar rooftop ใช้พลังงานที่เป็น biomass นะครับจากหลังโรงงานจากสิ่งที่เราสามารถที่จะซื้อหาได้ในชุมชน แต่ scope ที่ยากที่สุดและไม่มีใครพูดถึงเลยเนี่ยคือ scope สาม ซื้อของจากคู่ค้าหรือขายของกับคู่ค้าที่เป็นคนที่มี Green ดี เอ็น เอ หรือว่าเป็นคนที่รักโลก scope สาม เลยเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดของโลกในการที่ยังไม่เป็นสีเขียวเลย วันนี้ Exim เราทำทั้ง scope หนึ่ง และ scope สอง มาในระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาแล้ว เรามี transformation loan นะครับก็คือให้ผู้ประกอบการเนี่ยปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ ปรับเปลี่ยนเครื่องจักร ปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตของตัวเองให้ปล่อยคาร์บอนออกมาได้น้อยที่สุด เช่น เมื่อก่อนใช้เครื่องจักรเก่า ใช้เครื่องจักรที่มีเสียงดัง ใช้แรงงานที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายสากล วันนี้เราก็มี transformation loan เราทำไปแล้วประมาณ สอง ขบวนนะครับ เป็นวงเงินกว่า สองหมื่น ล้าน ใน scope ที่ สอง ก็คือเรามีโซล่านะครับออเคสตราเรามีการ decarbon ด้วยผลิตภัณฑ์ของเรา ก็คือให้ผู้ประกอบการทั้งตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็กเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนหลังคาโรงงานให้กลายเป็น solar rooftop ก็มีวงเงินสินเชื่อกว่า สองหมื่น ล้านที่ปล่อยออกไปหมดแล้ว เรากำลังจะไล่ลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับกับ chain ใหญ่ๆในประเทศไทย นอกเหนือจากการให้ direct corporate loan ก็หมายถึงว่าคนตัวใหญ่เอาไปปรับตัวเองให้สะอาดเนี่ยเรายังให้ incentive ว่าถ้าคนตัวใหญ่พาคู่ค้าของเขาใน supply chain มาที่ Exim เนี่ยทุกคนสามารถที่จะ go green ไปด้วยกัน แล้วคนตัวใหญ่ก็ได้ส่วนลด คนตัวเล็กก็สามารถที่จะใช้ราคาที่ไม่ต่างจากคนตัวใหญ่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ถูกลง ถูกลงยังไง ถ้าราคาตลาดบอกว่า มีขายอยู่ที่ประมาณหกบาทห้าสิบ ถ้าคุณ go green ไปกับ EXIM Bank เนี่ยต้นทุนในเรื่องของต้นทุนการเงินคุณจะไม่ถึง ห้า เพราะฉะนั้นบาทห้าสิบจะหายไป มันก็เลยเป็นกำลังใจดีๆที่อยากให้ทุกคน go green ไปด้วยกัน เพื่อให้ประเทศไทยสวยงามขึ้นกว่าเดิมครับ ถ้าคุณปรับ Product ของตัวเองให้สะอาดขึ้น ถ้าคุณปรับ Process ของตัวเองให้สะอาดขึ้นเนี่ยสิ่งที่คุณได้แน่ๆเนี่ยคือ สี่ พี ก็คือคุณได้ราคาที่ดีขึ้นคือ pricing ที่สูงขึ้น เพราะว่าลูกค้าในโลกนี้เนี่ยพร้อมที่จะจ่ายแพงกว่าเพื่อสินค้าที่สะอาดกว่า อันที่สองเนี่ยก็คือ place ในการทำการตลาด จากเดิมที่เข้า ห้า ตลาดหลักของประเทศไทยไม่ได้ วันนี้คุณก็สามารถเข้าตลาดหลักของประเทศไทยได้ก็คือ P ตัวที่สองคือ place P ตัวที่สามก็คือในเรื่องของ promotion promotion หมายความว่าคุณสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ถูกกว่าและดีกว่า สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ position ที่แยบยลมากกว่า คุณสามารถทำให้ position ตัวเองเนี่ยมีคุณค่าในมุมของลูกค้าได้อย่างดีขึ้นเป็น premium grade มากขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของการที่ทำ สอง พี แล้วเราก็ได้ สี่ พี ตัว position เหล่านี้ก็สามารถที่จะทำให้ตัว profit ของคุณดีขึ้นด้วย เพราะว่ารายได้ของคุณดีขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับก็เลยเป็นเรื่องของการทำ สอง พี เพื่อให้ได้ สี่ พี คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยครับอยากจะคุยให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีกำลังใจนะครับว่าการที่เราจะต้อง go green เนี่ยเมื่อก่อนมันอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องยากเป็นการลงทุนมหาศาล แต่ประเด็นก็คือคุณกำลังจะได้ตลาดที่ใหญ่ขึ้น คุณกำลังจะตั้งราคาได้สูงขึ้น คุณกำลังจะมี กำไรที่เป็น net profit ได้มากขึ้น คุณสามารถที่จะเข้าถึงตลาดใหญ่ๆได้มากขึ้น ถ้าคุณเอาการลงทุนครั้งนี้เนี่ยมาเป็นตัวตั้งว่าถ้าคุณเปลี่ยนผ่านไปได้ คุณมีที่ยืนในอนาคตแน่นอน คุณจะเห็นโลกที่สวยงามกว่านี้ เราสามารถที่จะเติบโตในเรื่องผลกำไรไปพร้อมๆกับโลกที่สวยงามขึ้นครับ